คือตอนแรกบ่ได้คิดเนาะค่ะพี่น้องว่ามันสิมีบักถั่วเหลือเก็บอยู่คิดว่าหมดแล้วไง ก็เลยไม่ได้สนใจ มาที่นี่ก็อาทิตย์ก่อนฝนตกสองสามมื้อเนาะ เลยบ่ได้เข้ามาในสวนเลยนี่ ก็ได้อยู่เด้เห็นว่านี่ค่ะ เห็นบ่ ทางใดอีก ทางนี้ค่ะมาทางนี้มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ค่ะ นี่ อืม อุ้ย ก็ยังมีดอกอยู่นะยังเหลือดอกอยู่ค่ะนี่ แต่ว่าจะได้เก็บอีกรอบอยู่ <laughs> เห็นมือเจ้าของในกล่องเหรอ มือทำไมเหี่ยวเหี่ยว ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> มือคนทำงานเนาะค่ะพี่น้อง เราไม่ค่อยได้ใส่ถุงมือเท่าไหร่เวลาทำงาน โดนน้ำยากัด อืม นี่ค่ะมาดูใกล้ๆกัน ยิงทายไก่มือยิงเหี่ยว <laughs> ยังว่าล่ะค่ะอายุก็จะห้าสิบแล้วเนาะ เรื่องธรรมชาติ อุ้ยไปเร็วผดเนาะ เก็บถั่วเก็บถั่ว เก็บแล้วแล้วก็จะเอาไป ต้ม ไปทำสลัดให้ลูกสาวค่ะ รอบนี้ก็สิได้หลายอยู่เด้นี่มึงส่ง เก็บเห็ดเราก็มาเก็บถั่วเก็บผักในสวนนะคะพี่น้อง ชีวิตแม่ลินก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ เรียบๆง่ายๆอยู่แบบบ้านๆเป็นมาดามบ้านๆเนาะค่ะ โอ้ยไม่กล้าเรียกตัวเองว่ามาดามหรอกอาย เพราะว่าบ่ได้ใช้ชีวิตแบบสวยหรูหรา <laughs> เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบบ้านนอกบ้านนอกมาก บ่เอิ้นมาดามดอก อยากอายคน เอิ้นนี่ล่ะค่ะเมียนายพรานนี่ล่ะดีแล้ว เนาะ ยายรินเมียเมียนายพราน <laughs> นายพราน มื้อนี้ก็บ่อยู่เด้อค่ะนายพรานไปล่ากวาง ตั้งแต่วันเสาร์บ่เออแม่นอยู่ เริ่มล่าตั้งแต่วันเสาร์แล้วค่ะ เริ่มล่ากวางเอ่อ เราขึ้นไปนอนบ้านเทิงเขาเลยเนาะบ่ลงมา สมมติว่ามื้อใดเราได้ได้กวางแบบนี้ก็สิ มารินก็ต้องขับรถขึ้นไปเอากวางลงมาค่ะ กวางลงมาแล้วก็ พอได้แล้วเนาะก็สิต้องเอาไป เอ่อ ตรวจเช็คให้เจ้าหน้าที่เขาเจ้า ชั่งน้ำหนักก่อน ว่าได้กี่คือไปแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ ว่าคุณวันนี้คุณนี้คนนี้นายนี้มิสเตอร์นี้ ได้กวาง ตัวผู้หรือตัวเมียหนักกี่กิโล นับเขานับหยังพร้อมค่ะเขาเจ้าก็สิลงบันทึกไว้เนาะ แล้วก็พ่อนั้นก็จะมานี่ว่า ปีนี้ นายพรานล่ากวางได้กี่ตัวก็สิเฮ็ดมาแบบ บันทึกทำสถิติไว้ค่ะ ก็เป็น อันนี้เนาะ เขาเรียกว่าเป็นความชอบของแต่ละบุคคลเนาะค่ะพี่น้อง สวยอยู่เด้ล่ะนี่เห็นว่านี่ อุ้ย ในที่สุดก็ยังเหลือตั้งเยอะ นี่ อากาศมันก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ อืม คุณ นี่ค่ะ อุ้ย ต้นนี้แม่ก็น่ารักแต่มาเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้เด้อค่ะมีแต่ลูกสั้นๆน่ารักน่ารักจังเลย <laughs> นี่ ได้เยอะแล้วนะ ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว อืม เก็บไปรอบนี้ละน่าจะรอบที่สี่แล้วนะ ก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิม ปลูกทีเดียวกินได้หลายรอบเลยค่ะ หาเก้าอี้มานั่งค่ะพี่น้อง พอแต่อากาศดีเฮลิคอปเตอร์ก็พากันออก ทำงานเนาะค่ะ แตงกวาก็มีค่ะพี่น้อง อุ้ย มาอีกแล้วกำลัง ว้าย มาทำอะไรในนี้นี่ <laughs> อันนี้ก็เป็นทากนะคะพี่น้อง เก็บก่อนที่ทากจะกิน อุ้ย เก็บเก็บ ฝนตกทีไรทากก็จะมาพร้อมกับฝน โอ้ย เพราะฉะนั้นผักเราต้อง รีบเก็บ มีอีกบอ ก่อนที่ทากจะมาเก็บก่อน พุ่นนะคะพี่น้องป้าด ทำไมทากมันเยอะขนาดนี้ นี่ค่ะ นี่ก็ใช่นะ นี่ หอยทาก ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือสิเอาไป ลวกก้อยเนาะ อุ้ยนั่นเด้ลูกนึง นี่นี่นี่ลูกนึง อุ้ย อันนี้โดนเหยียบ เห็นไหม เขาเหยียบทากแล้วก็ไม่เห็นไง นี่ลูกนึงค่ะพี่น้อง ยาวอยู่ ลูกใหญ่เลย ไว้ ดึงขึ้นมาเลย <laughs> โอเค ใช้มือเดียวไงมันก็จะนิดนิดนึง เอ่อ มะเขือเทศก็มีแล้วค่ะพี่น้อง มะเขือเทศก็มี นี่ไงคะ วันนี้ ได้เยอะอยู่นะ นี่เอามะเขือเทศเรา นี่ค่ะ สีส้มๆอ๋อ จะสุกไหมเนี่ย อากาศจะหนาวก่อนจะได้กินไหมเนี่ย เอาไปใส่ส้มตำดีกว่าเนาะ อุ้ย ลูกเดียว กับพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องสำหรับ เก็บถั่วในสวนอีกรอบที่น่าจะรอบที่สี่แล้วนะคะมื้อนี้กะ ตอนแรกมาริดกะว่าจะมาเอา เอ่อมาเก็บในผัก ผักชีอย่างเดียวค่ะพอดีไหมเหลียวเห็นบักถั่ว <laughs> ถั่วเกิดหลายก็เลยมาถือโอกาสเก็บซะเลยเนาะค่ะพี่น้อง กะจะเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วค่ะ แล้วก็สิไปเข้าห้องเรียนสำหรับเขียนบทความเนาะค่ะ ก็ขอบคุณคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะนอกจากไม่มีคำพูดอะไรแล้วที่จะบอกเนาะ เอ่อนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจเพิ่มในเด้อค่ะสำหรับคนใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามาเบิงเข้ามาเห็นเนาะค่ะก็เป็น Rin Switzerland ก็เป็นช่องหนึ่งสำหรับ ผู้หญิงไทยที่มาแต่งงาน <laughs> กับชาวต่างชาติแล้วก็บ่ได้ใช้ชีวิตแบบมาดามสวยหรูดอกค่ะพี่น้องก็ เอ่อพออยู่พอกินค่ะบ่ได้เดือดร้อนอีหยังเนาะสำหรับความเป็นอยู่ก็ได้แต่ว่าหังบ่ได้ไปแบบเอ้ยไปท่องเที่ยวไปหยังสินะคะแล้วก็ไม่ได้ก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นเนาะ ก็ อยู่บ้านเลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านค่ะพี่น้องแล้วก็เล็กๆน้อยๆมีเวลาว่างก็เฮ็ด กิจกรรมในการมาถ่ายคลิปวิดีโอไปเก็บเฮ็ดไปนั่นไปนี่เนี่ยแหละค่ะมาให้พี่น้องทางประเทศไทยหรือว่าเพื่อนๆหมู่พวกที่อยู่เมืองนอกนำกันเนี่ยแหละค่ะได้เบิ่งเนาะ แล้วก็นอกจากถ่ายคลิปวิดีโอลง YouTube แล้วก็มี เขียนบทความอีกเล็กๆน้อยๆค่ะคลิปลง YouTube เนี่ยก็ไปใส่ในเพจของ Facebook นำเนาะค่ะพี่น้องกะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ลาไปก่อนก็สิไปนี่แล้วค่ะพี่น้อง กลับมาพ้อกันใหม่กับบทความต่อไป <laughs> ไม่ใช่บทความสิกับคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ